คนค้นโลก
ตอนนี้เรากำลังจะย้ายจากไบยาโมไปเมืองตรีนิดาสนะ
ค่ะ
ตรีนิดาสครับเป้าหมายต่อไปของเรา
Bye bye.
วันนี้เราจะไปนี้สนามบิน
ชื่อเมืองตรินิดาดค่ะ
ตรีนิดาสไปทำไมมันแบบนี้
ก็มันเป็นเมืองเขาบอกมันเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในคิวบานะเอาจริงๆที่ไปที่นั่นก็เพราะว่าไปมาแล้ว แล้วก็เจ้าของบ้านเขาน่ารักมาก แล้วก็มารู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวเขาเราก็เลยอยากจะ ไป happy birthday แล้วก็เอาของฝากเล็กน้อยไปให้เขาวันนี้คือจริงๆมันเป็นเหตุผลสำคัญด้วยนะ
มิ้นเคยไปอยู่กับเขามาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วไปอยู่มา3-4 วันแล้วเขาน่ารัก แล้วก็เลยอยากจะกลับไปหาเขาอีกอะไรอย่างนี้นี่คือเหตุผลหลัก
อ๋อ กำลังถามทางอยู่
อีมินจำไม่ได้ Una pregunta, ¿dónde está la calle Cienfuegos? Allá y
นี่แหละครับการเดินทางสไตล์มิ้น
180.
ลงไม่เป็นไรเอาตัวรอดได้
Hay que ir más para allá. Dobla y dos cuadras y media. เขาจำหน้าเจ้าของได้
สรุปเราหลงไหม
ไม่แล้วไม่แล้ว
ผิดถนน
เงี้ยนอน
รู้แล้วนะ
ดูละ
ไปต่อ
Allá, me los esperaba. Aquí, aquí misma.
หลังไหน
นี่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 หลังนี้
ยืนรอได้เหรอ
มัวมาก Bien, cómo fue el viaje. Hola.
ในที่สุดก็ ลงนิดหน่อยแล้วก็มาถึงนะครับพอมาถึงปุ๊บก็ได้รับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะมินนะเขามายืนรอต้อนรับกันหน้าบ้านเลยครับบ้าน
ค่ะ Ponle ahí a cuidado.
ที่เราจะมาพักในวันนี้ครับ
Dale a Ramón que te ayude.
และอย่างที่มิ้นบอกนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษของลูกสาวบ้านพักใช่ไหมที่
เราเดีย
มิ้นจะมีของขวัญมาให้ของขวัญอันนี้ มิ้นก็ให้คุณแม่ เอามาจากกรุงเทพนะครับแล้วฝากผมมาให้
น้ำหอมขวดหนึ่งนะแล้วนี้ก็เป็นผ้าอนามัย
อะไรเหมือนกันทำไมมิ้นถึงแบบ
เยอะมาก
ให้คุณแม่เตรียมนี้เพื่อมาให้เขาในวันนี้เลย
ด้วยความที่เขาน่ารักกับเราเนอะแล้วมันก็ อะไรใครน่ารักกับฉันอ่ะฉันก็จะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ
มันเหมือนมิตรภาพ
ก็แบบนี้มันเหมือน ยังไงมันก็เหมือนต่างอันนี้ไม่ได้คิดอะไรด้วยนะไม่ได้คิดว่าจะซื้อมิตรภาพเลยแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเขาน่ารักกับเราอะไรที่เราทำให้เขาได้อะไรเงี้ยเนาะเราอยากทำเนาะมันก็เป็นแบบนี้เหมือนเป็นเพื่อนเราเป็นเหมือนครอบครัวเราอะค่ะ
พูดถึงการเดินทางครั้งก่อนๆเนี่ยมิ้นเคยได้รับมิตรภาพอะไรอย่างนี้
ค่ะ
บ่อยๆมั้ย
บ่อยคือเป็นคนเอาจริงต้องเรียกว่าเป็นคนโชคดีขอที
อืม อืมอืมอืม
<laughs> เป็นคนโชคดีกับเรื่องอะไรแบบนี้นะ
อืม
คนโชคดีเรื่องคนก็เราจะได้เจออะไรแบบนี้แหละอย่างตอนนั้นไปอยู่ที่
อืม
ชิลีนะวันเกิดเราเราอยู่คนเดียว <laughs> เจ้าของบ้านเขาก็รู้ว่าเป็นวันเกิดเราเขาก็เห็นใบแบบลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาก็ซื้อเค้กมาให้ซื้อเค้กช็อกโกแลตมาให้อะไรเงี้ยคุณพ่อเขาก็บอกว่าหันไปบอกลูกเขาว่าเนี่ยมินเขามาที่นี่คนเดียวเขาฉลองครอบคือเป็นวันเกิดเขาเขาอยู่คนเดียว
เฮ้ยจริง โอ้โหขนลุก
เราก็เป็นครอบครัวให้เขาละกันวันนี้เราจะมาฉลองวันเกิ้ดกันเราเป็นครอบครัวให้กับมินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอแบบนี้พูด
โอ ตรงนั้นเป็นไง ขนลุกฟังเป็นขนลุกเลย
คนลุกละ คือจริงๆคือเจออะไรแบบนี้บ่อยนะ
คือ ตอนนี้มินก็ให้ของขวัญที่แบบ เตรียมมาสำหรับเซอร์ไพรส์ ผู้หญิงคนนี้นะคุณคลาวเดียซึ่งเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านมินชอบมากชอบแบบยิ้มนี่ลองเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ลองเลย
ลองเลยนี่อ่ะ a la cámara, a la cámara, ¿ves?
ลองเลยนะ เนี่ยลองเลย
Ay,
นี่ท่าทางจะชอบมากครับเนี่ยลองนี่ฉีดแล้ว
อืม
โอ้โห
Júntate la misma.
หอมมากหอ มมากแล้วมิ้นเป็นไงพอได้เขาให้ได้ของแล้วแบบเฮ้ยพี่ยังรู้สึกว่าเขาอย่างนี้เลยแล้วเราเป็นคนให้รู้สึกไง
ชอบเขาชอบ รู้สึกดีไงที่เราซื้อมาแล้วถูกใจเขานะ
เนาะ ถูกใจเขาด้วย
Todo me gusta.
มิ้นเจอบรรยากาศอย่างนี้บ่อยๆมั้ยเวลาเดินทางอ่ะ
อะไรค่ะโอ้ยนานๆทีนานๆทีจะได้เจออะไรอย่างงี้บ้างเนาะ
เนาะมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่เจอเราก็จะมีความสุขเนาะ
เรายังมีความสุขด้วยเลย
เป็นเรื่องธรรมดา มันถือว่ามีอย่างที่มิ้นบอกมันเหมือนมันเป็นมันแล้วแต่โชคของเรานะจริงๆเพราะเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยของอย่างเงี้ยเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยเนาะ
เหมือนอยู่บ้าน
ก็ถือว่าเราโชคดีที่เราได้เจออะไรแบบนี้นะคะ
เหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่ครอบครัวไหม
ใช่ไหมมันเหมือนอยู่บ้านอย่างที่มิ้นบอกว่าเวลาเดินทางปลายทางมันไม่สำคัญเท่าเส้นทางที่เดินไปเนาะเพราะมันมีทั้งมิตรภาพเรื่องราวประสบการณ์อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้แหละที่ทำให้การเดินทางแต่ละครั้งมันต่างจาก มันมีความแตกต่างไปทุกครั้งเนาะที่มันไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าถ้าเราสมมติเราเดินทางไปที่ไหนคิวบาอย่างเงี้ยเราสมมติเรากำหนดไว้แล้วว่าเราเดินทางที่ตรินิดาดเมืองนี้ทุกคนมีเป้าหมายหมดว่าตรินิดาดมาที่นี่แต่เส้นทางที่มาถึงที่นี่มันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ที่ตรินิดาด เข้าทางเลย โอ้ Gracias, gracias, gracias.
It's a surprise for me. I feel very good. I feel too happy with me and with you and your friend. She's the best. The first person is special. All the time she talk with me, with my husband, with my daughter, talk with the neighbor or the people in the street, say hello, and she say hello too. She's too friendly. Yeah. I love. My family love to me. She stay in my heart for all my life.